ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับผู้ประกันตนมาตราไหนบ้าง พี่น้องที่มีประกันสังคมฟังด่วนนะครับสำหรับใครที่มีประกันสังคมไม่ว่าคุณจะอยู่มาตรา 33 39 หรือ 40 ถ้าคุณอายุ 16 ปีขึ้นไป เป็นช่วงวัยทำงานตามกฎหมาย คุณก็มีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ สตางค์อิงข้อมูลจากณวันนี้วันที่ 5 กันยายน หากในอนาคตถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์อย่างไรจะรีบอัปเดตทันที ถ้าอิงจากวันนี้คุณผู้ชมที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ไม่ว่าคุณจะมาตราไหนก็ตามก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งจะมีการเริ่มใช้ประมาณต้นปี 67 นั่นเองครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าคุณมีประกันสังคมมาตราไหน คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ